ครับมาชูกะหมาชูขะเนาะมในกรณีทุ่งบรรยากางข่าวเขาในรายการได้สยามในวันที่สิบเอ็ดในวันที่สองนะครับย้อนน้ำผ่านในวันที่สองสิบเอ็ดหรินปีสองสิบเอ็ดนะครับเนาะเขาข่ามาอบอู้กันลองข่าวเงาลองวันมึงนะครับในเมืองไต้ปัดปืนในเมืองหุ่มถูมมีลองซุกซากนะครับเนาะเมืองไต้ปัดห้องเยาวชนลองอ่าอันว่าเมืองไทยก็เปิดเมืองอ่าเปิดพิกตูมเมืองเงี้ยวันนั้นคัเนาะข่าวเดี๋ยวมาป่วงเลี้ยงนี้จะไหนนะครับ ลายมิยว้วในคาะแล้วก็ลงเขาเงาลงปังตึกมึงได้ปอดห่วงก็ไปเยี่นไหวแล้วก็ตั้งปัดอ่าตั้งมึงได้ปอดกลางนในคาะตั้งทำไงมึงกึง๋งตั้งปังจิตรู่เนคณะอันนี้ก็ยังเป็นปัรตึกกันอยู่ตั้งตับซึกไตเฮาขาดสองหมูม่สองจุ้มในครับก็เฮาขาดมันในเฮาขาดตัวอันมึงได้ปอดห่วงันเนาะ ดังปะทุงเมืองยอลาเซียนะครับเมืองได้ปะทองก็เมื่อในก็กู้ในปื้นตี่ก็หลาดว่ามีเสียงกองเสียงกลังตรึงมออยู่กูวันนะครับเนาะตัดเตรมเมื่อวันที่สิบสาวเจ็ดสิบหรือวิสาสะอี้ปนมาเนี่ยจนถึงวันเมื่อในก็เสียงกองเสียงกลังตรึงมออยู่นะครับเป็นชื่อหละลหลายในห้าขางัดตุ้ยกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอ่กู้ในปื้นตี่นะครับเนาะลาตีผู้สื่อข่าวเขาผู้สื่อข่าวเขาก็ขึ้นเตรียมออกกว่าเรื่งไหนนะครับข่าวบอกว่าเปลี่ยนแปลงในพี่น้องเขานะครับเนาะ À, sức mạnh lấy tăng sức à, cố gắng em em tì ý nên pin bằng tức cánh nơi, kể càng là siêu lên mương gió khứ giá và nấy sức mạnh tăng chung giúp còn càng trao khứ chứ à, lục chung chung ôi lý bất hoàng khâu pin bằng tức cánh khứ giá trong sinh tăng luống là siêu mương gió nơi, vùng càng là siêu lên mương gió จูุดน,นั้นในพื้นทีน่กว่ามาหยาับคนเมืองในพื้นที่กว่ามาหยับปันไหนนี่ค่ะอ่าแต่เอาเมือวันที่เช้าเจ็ดชิบหลืนปี 2, ชอว์เช้าเอ็ดปน,นมาต่อถึงวันเมื่อไงวันที่สองชิบหลืนปีชอว์เชาเอ็ดของสีชึ้งมันยึดเมืองตั้งจุ้มหลักแข่งอีและซื้อกกักกงเอ็มเอ็นตีอีเป็นปางตึกกันในทุ่งเมืองยอ,อกูวันวันไหนกคนเมืองยอกรนึง ลาดตีภูเขาว่าปางตึกเขาแต่เป็นกูวันเยวเขาอมือในก่อเสียงกองเลยยินเสียงแตกแทงอยู่ค่ะกำน้ำอันเขาเปลี่ยนปางตึกกันอยู่แต่จอมเสียตั้งหลวงในเกลกลางเมืองยังเมืองหยอนี่ค่เนาะเมืองข้าคนนี้บ้าห่างแผ่นลิ้นในค่เนาะห่างแผ่นลิ้นมันนีี่นอกเขาอยู่นี่ค่ะ หันแผนที่แผ่นลินมันนี่กันเนาะพี่น้องเขาเลยหันอยู่ยําอยู่ในในวงกลางมงยางมงจอมอ่าสันร้อยจอมอ่ามีตังกาก่อนกี่ร้อยจะไหนนี่กันเนาะเฮ็ดให้เมืองในพื้นที่กว่ามาหยับนะคะอ่าไว้วันอิฐ1อําบ่มีเผออ่าหัดขึ้นลงราเสียวเมืองยาวว่าไหนอ่า Phụ sưu Khao Khuân Têm ở Quảng Hòa bằng tức Ảnh biến dự nơi thùng mừng nhỏ Khao Tăng vùng xuống vùng mắt này Hẳn côn mừng Lời mặt chếp Ảm hẳn Ảm hẳn côn mừng Lời mặt chếp lụt đáy sẵn Quay cả Hết hơi côn mừng Quả mái dạ Kín chở Hòa này Cầm nắm xăm Biến Khao Khao giám cảng văn Lê hết hơi côn mừng ตุ้มเตดลองอยู่ทางกินเช้าลองการหากินนี่ต้องวันไหนนะครับมันปากตึกเนี่ยมันเปลี่ยนในวงการมึงย่างมึงหยอกก้อยกะมึงย่างได้ก่อนตีลงมาตั้งหลาซิวได้ก่อนเพยับย้อนเปื่อว่าเขาอยู่ภายภายทุกในขณะภายตกอันเป็นปากตึกได้ภายตุกมึงหยอกในขณะก้อยกะมึงหยอกในสองสิวตีลงมาหลาซิวในมันต้องผ่าลงมาเนื้วงการอันเปล่นปากตึกกันอยู่ย่ำเหลียวในนในขณะ ย้อนปือว <aid> ่า <Solomon> อ <ind shiny graffiti> ่าปากตึกมันในทั้งสมวยหลีปอดห้องในปิดปากตึกกันในวงการมืองย่างมึงโยมันเป็นในจอมตั้งหลวงตั้งกาอันลูกเมืองย่างคืนมือเล่เมืองโยนในคณะในวงการนี่มันเป็นหุยเป็นร้อยเป็นตั้งกามันในกี่หุยกี่ร้อยเป็นเช่นไหครับมันจช่นข้าวเหนีย่เนี่ยยำอยู่ไหนี่ครับยาก่อคุณในปุ้นตีขึ้นฉิบรายเทว่าปากตึกในกำนำป็นจอมตั้งกาเลยในเถินลองตุ้มตึกกนเมืองเตะมาเจ็บรูกตายเต็มพป้มีอัมมีขะนะครับ ก้อยกาลัยหันชึกมันแห่กาคนเมืองศรีต่างคุเปลี่ยนเขาลงดังลาซิวอยู่หลายๆก็ลองลู่ไตมาเจ็บตั้งสองภายแต่ต้องสองภายอําลายหันชึกตั้งสองภายใ <c oughs> นคณะ,ะอ๋ะออำอหูจอมในคณะ,ะมันจริงในคณะอ่าก้อยกาคนเมืองในพนทีทำลายหันชึกตั้งสองภายยิบกองออกมา หนึ่งก้อนหรือสองสามเล้าใช่ไหนนี่คที่มันก็ติมีอยู่หือลองมาเจ็บรูปกใจใช่ไหมก็กะอันในคนในปุ้นตีก่อนบริโภคข้อมูลมันหลีลี่ในขณะนี้คนในปุ่นตีลานนี่หรือไม่ครับแต่เอามื่อวันที่ชัดเจี๊ยบลุ่นวิชาสเกตมาต่อถึงย้ำกลางวันชีวิตมองอยู่ตีตับซิกมันยึดเมืองสีอยู่ตีตั้งอ่าววันหัวหงดนั้นใช้ยึดกองหลวงมาไผยห่วงวันเมืองยอหาวเขียงไวานั่นมาแถง อ่าแถมแห้งซึกมันลูกตั้งหลาซิวขึ้นมือดาวมือหยอแทงหนับเตะๆหาๆแหง้งๆกูม,มือกูวันวันนั้นแต่ว่าสองไผยก็เลยเป็นปัตกตื้อกันเนือ้อวงกลางมือหยอเลยมือหยอ่างเนื้ออันก่อนที่ถึงมือหยอนั่นนี่ครับเนาะเป็น่ยนได้ไหครับอันนี้ก็อ่ำไปเยี่ยวยไว้นี่ครับเย่ากดแทงลงหนึ่งนี่ครับเนาะแทงลงหนึ่งนี่ครับ อันเขาเคยมาลานในหลวงอันว่าพี e ่น ainen, vida, uit, ้องเขาอ่าน้องใต้เข่ามาเแห่การยันเมืองข่ามมาอยู่ในเมืองใต้ในเมืองหองตูมปัดปืนเมืองใต้ปัดปืนในการนาะนในเขาข้าให้มาปล่อยเลี้ยงหนึ่งอัน,นชูเจ้าชูอ่ากูก็เลยยินเขาลองว่าเมืองไทยนั่นเปิดไต้เปิดพักตูมวันนั้นในกครับเนาะก็ให้ถอนบันดีมาคึกมังก้อมังเจอก็อันป่องใจก็ไม่มีทั้งน้ำเงาอันไปป่องใจก็มีแทงทั้งน้ำในกครับเนาะอันเจืออยู่ในเมืองไต่เข่า อันกวนเปิดเมืองในเปิดใจว่าดิเปิดปันอ่ากวนกูเมืองมืองเผื่อใครเข้าก็เข้าเผื่อใครออกจะออกจึงหัุนใจขันอ่ะอันในข้าวโดยปองเลี้ยงนีลีอันเมืองไทยเขาเลยปิดเมืองมากเข้าตั้งปีชองปีเลยเฮ้ยอ่าลองกล้าขายเปืนไปมักมีบนหยบย่อมลงแหงเลยต่อ่าปืนดีเปิดให้ก้นเหล่เมืองมาเหล่ในขันะก็ปืนเลยมักมันไว้ค่ะเป็นเมืองเป็นเมืองในขันอะปนเลยมักมันไว้อ่าตั้งมดที่มีอยู่หกสิบเอ็ดเมืองนะครับไม่กลับเมืองหลายหลายครับขาก็ อำหูอนะเนาะมึงกับบูริยามึงมึงอย่างไรก็มันเอามันนํำเตะๆนะะี่ค่ะข้าวกล่อมจางลัดมึงมห้อมจะไหนนี่ค่ะใกอยกะข้าวดีลัดว่าปืนตีปิดปันก้อนอันมาเหลี่มึงเลยอ่าห้างมันห้างขอนะะี่ค่ะอําใจเลยว่าเปิดปันก้นดั่งน้าด่างไหลเข่า,ขาออกนี่เปิดพักดูให้ก้นไปเข้าไปออกมีรดมีกล้าเข่า,ขาออกจ้หลใจคะ่ะ เปิดเมื anto, mais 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 ่อวันที่หนึ someone, ่งในขณะใกล้กาสองปีนอเขาซ้ำหันตีพักตูจ้ำเหรียญดินจะในเปิดคืออ่ำเปิดค่ะเปิดเปิดปันก้นเหลืองเมืองเปิดดีให้ก้นเหลืองเมืองเจินมีปัสสตวะยอกรมีวิชาเหลืองเมืองในขณะยกอกมาให้กันเลยค่ะมาเหลืองเมืองหลายๆก็นะคะเปิดเปิดปันเจอนไลยก็ให้กนหมากก้นมีบนเมืองเมืองก็นะครนี่มักเจอเจออยู่ในเมืองใต้หนอยู่ในเมืองไทยก่อนอ่ำปองเจอก็ะสมบูรณ์ว่า อ่าปีน้องใครมากก็มากเผอใครมากก็มากพวนี้เปิดพักตัวในจึงหนึ่งใจค่ะเพราะปีน้องเขามาเจอไหนก็เปิดตึกเงียบอยู่เว้นกับใครเนาะอันไหนก็ใครพักสักทีจึงอย่าเปม่านในแค่นน่าก้อยกับพอที่ว่าอย่าไปม่านในก็มันก็เป็นตัวเผอใจมันเป็นเงินเผื่อเงินมันอันใหนขาวขาวก่อนจารดีก้อยกะอันไหนก็จ้ามกับในแค่นน่ะเผอมีกู้สุกกรรมเผอมีชุนมีอ่าเผอออกมีจึงละ พอเกี่ยวแข้งก็มันรวดจนนอมือเียก็ถ่ายเจ้านาตีไทยเขาจ้องเรียนดินเจ้างดีจับจนกบก็อ่ากดทัดห้าเฮงห้งตีงับเดตนขนมันกุมมือกวันท้าคาเลหันจุดหนึ่งชมชิมีเดียเพ็ดพวกอันไล่าไในนี่ครับอ่าปืนกำพูชาำปองใจว่าปืนเมืองไทยปืดเมืองยาวในอ่อนกันหือลงมาสำมันพักตูสำมุนทำปืดสำลักเขาก็มันย่คับในปืนให้กุลเลอเมืองมัลืให้ปืนนัน่งเครื่องมีนมาเอาไว้นะครขี่ลงเปลีนนั่งเครื่องมีนมา เห้ยเก็มีพาสปอร์ตมีวิชาอันลีเมืองนะครับแต่ว่ามีพาสปอร์ตก็ให้เป็นพาสปอร์ตคัตจูเป็นพาสปอร์ตเขามามันเหมือนกันขนาดพาสปอร์ตมันนี่มีพาสปอร์ตมาเหตุการ์นเพราเป็นแห่งการยันเมืองค่ะเพราะเป็นกุลหรืเมืองก็บุณ้มีพาสปอร์ตหรืเมืองวิชาหรืเมืองนะครับเนาะมันเหมือนกันครับตั้งกุลหรืเมืองในตั้งห้าคันเนี่ยเหมือนกันห้าคันมีพาสปอร์ตเหตุการ์กับวิชาเป็นวิชาเหตุการ์นะครับอ่าหรืกุลเมืองเมืองก่อะไรกับใคร อันในป่นมีมีพาสปอร์ตเจ้ากบวิชาลีเมืองเจ้ากบปืนนมีไว้อันฉีดอ่ายายาให้การตั้งเป็นคู่ชีพเก่าให้มันเจสามปอกหรือสองปอกที่ชุดมันนี่งกันเนาะเจ้ากบมีไว้หับ้องเมืองเลยเมืองนั้นอันเลยกดทัดตั้งเป็นคู่ชีพเก่าได้มันเจสามปลอกหรือสองปลอกที่เขชุดมั่นหนี่งกันเนาะมันเป็นยังไงคะอันเมืองไทยบนปืนเพไว้นในคณะใกล้กาเจืออันพออะรียินออกกว่าสมหมปองแต่ว่าป่นได้เปิดพักดูเอาเนี่ย มันใจเจนนั้นครับตัวเมืองเลี้ยวก็เปิดเปิดครับพักตูนั่นก็การปุ่นใ้เปิดฝันเมืองฝันกุนเหลี่ยเมืองมาเหลี่ยหลายๆลายนะครับอ่าหลายๆเมืองก็เปิ่นก็เข้ามาดน้ำหนักในเมืองไทยเมืองเลี้ยวนี่ครับเนาะยังมองยินข่าวว่าเปิ่นเปิดเมืองไงนะครับอันเป็นเป็นกุลมากรุลมีอันเป็นเป็นกุลแต่ว่าดำเมืองเป็นกุลเหลี่ยรวยห้างใกล้มันนั่นนะครับเนาะใจปุ่นมาเหตุการณ์ทะลุปุ่นเหลี่ยวันเหลี่ยเมืองเช่นนี้ปุ่นกอเนี็ตอ่อนกันซื้อตูเครื่องมินออนกันมั่นเหลี่ยก็ ปุ่นก็มีอาคารมันนะคกันเนาะพอถึงอาคารมันก็บปุ่นก็ขึ้นมือขึ้นลำเจริญเขามานหลีมาเหตุการณ์จึงอันเข้าวุ่นกันอยู่มือเลี้ยวนี่มันใจกะอ่ามือเลี้ยวนี่ก็มีคนหลักเขามึงไทยมาก่อนนำอยู่ในขณะเนาะอ่าในก็เข้าขากำจัดไว้ยันปูว่ามือเข้าขาก็ถูกขายหยากกินใจมือนะเข้าขาหันกันาะกูมือกูวันเนี้ยก็มีลองอ่าไว้สีมันยึดอ่านะจึงมึงมากก็กล้าขายเหตุการณ์อ๋อไปหมักมีหยบย้อมเยอะก็จุ่มยยบกองกลางเจ้าคืนนักกันพูดยื้อกัน หลายๆเจ้าคือก็เก็บซึกเก็บขนอนมีเงินมีต้องข้าวขาปอกใจลงไหนอยู่ควยกะว่าอันเข้ามาในเมืองไทยในยก,อกอนยนย็บางชื่อก็ยบงยบก็มาเรืองว่าทุกข้ามือเข้ามาขึ้นมายงายบทุกข้าห่งปัตตังถูกปืนยิงเงี้นหลอกเอาเงินเอาสังถิงในก็ดีสุ่มขายานันขนาดบางชื่อมีเงินมีต้องบางชื่อกอ็มีเงินมีต้องตัวเจ้าเก่าเสิมากก็ มันก็ซุ่มเหมือนกันบางจื้อมีเงินกูเบินมาหิเหมือนมาเขามาสัมมาย่างยับหางขึ้นสูงออกมือซชงเขายามซุ่มเงินปิ่นหนี้เป็นสินแทงมันเป็นัเจนในาณะเนอเคยผักถูกพี่น้องเขาเปิดเปิดเมืองไทยก็เปิดเปิดปันกุนหรืเมืองไ้วในก็ให้ป๋องใจ๋อดีอ่าคนไหนในคณะเปิดน้ำใจเปิดปันกุนมาเหตุการณ์นะครับเปิดปันกุนหรืเมืองห่างไกลมันนะครับ จากเดีเขามีประสาทปวดเรามีประสาทปวดนั่นก็เขาเขาคาเลสิตเออาร์แล้วคาเลชทูเข็มตั้งเป็นคีตั้งเป็นคุยชิบเขายาวนะครับอันนี้ก่อนไปไล่นะครับอ่าทูเย้าไล่เข็มก็เย้าเพราะเขาขำมีประสาทปวดหลือมึงวิชาหลือมึงเย้าก็เขาขำว่าหลือมึงหลายๆก็เปิ่นปันเข้านะครับเพราะว่าเขาขาอันมาเหิดกันก็แจเปิ่นปันเข้านะครับเป็นปันคุณยหรืมึงละลายก็นี่กนหรอกใคผักนี่หลังไหนนะครับมาชมบกัน สายโซ